วัดดีล่วง ปลากดคัง 11 โล ปูนปูนแกงส้ม ใส่นอไปสดล่วงตีกลองยันวิภาวดี <laughs> เออไม่นักอะ
หาไม่
โอ้ <laughs> ไปไปไป ใส่น้ำมิดก้อนครับ ใส่กระแกงครับ เคยครับจ้ามจอนปูนปูน ได้ยินเสียงอ้อมแล้วครับเติมน้ำ ใส่ต้มแก๊กกับ แป้งว่านน้ำตาลเกลือ น้ำส้มข้าวเปียก ครับทีนี้ใส่หน่อไม้ครับ กล่าวหน่อไม้ทุกเดียวครับ เอ้ยควันในลวกโอ้ปลามา ยับเห็นก่อน แต่ตีร้อนเกินเดี๋ยว คืออันนี้ยัดไปปัดเป็ดตะกิดว่าเอา พอนี่มือผมมากลั้นแล้วนี่เนาะ ก็เอาไปมือตะกิด อันนี้ไว้ปัดเป็ดตะกิดก่อนกันนะ เอานูปันเปลือนูปันลังนูเหนื่อยเลย กล่าวรักเดียวครับ กล่าวรักเดียวนะ ในหนังแหล่ๆกล้วยกัน <laughs> เอามาสู้ อย่าว่าเป็นเดือน เด็กกินไม่ได้เป็นเดือน <laughs> แต่แล้วครับทีนี้ใจต้มเน่า น้ำปลาครับ ไอ้ควัน เอาเลยไปไหนแล้วจู้เอามาตาด ไอ้ย่าปัดเรือหนังกล่าวไม่ไหวเลย ไอ้ย่า ว้าว จัด แม่เอ้ย เอาไว้เลยจ่อไปเลยนัดได้เลย นี่โอ้เนื้อนี่ เอา ครับ โอเค เอือดกินเป็ดได้ไหมแล้ว ฮะ มา จิ้มได้ ก่อนเปลือมา โรยเหรอ พุงกาเลยมาพุงกาเลยมาโอ้มาเร็วนับมาเร็วโอ้ยยานี่คุณตองโอ้ยยา นี่คนนี้เนื้อนี่ จัดได้แรงเกิน จัด จุด จัดได้แรงเกินไม้ปลามันรดกันนะ นี่ปลาในคลองนี่กับปลาในคลองยันวันนี้ครับนี่เรามา วิภาวดี อำเภอวิภาวดีมันเป็นกิ่งไม้ตรงนี้เรื่องไม่กิ่งแล้ว เป็นอำเภอแล้วนะครับอำเภอวิภาวดีซึ่งตรงนี้เรามาอยู่ที่คลองยันแคมปิ้ง คือเรามาแกงกันริมคลองเลยตรงนี้คือจริงๆก็หลองแกงกันมั่งได้มั่งบันเนียซึ่งก็มีที่แคมปิ้งได้กันตรงนี้เนาะ บายเกลือกวันเนาะ
วันแรงไง
<laughs> ผมมาเป็น ช่องคนแล้วครับตรงนี้คือเป็นตีแคมปิ้งเป็นตีแคมปิ้งเป็นตีที่ว่าเคยมาเป็นกลุ่มตัวมารองรับคนได้เป็นร้อยๆเลยนะครับเป็นตีแคมปิ้งเคยมากางเต็นท์กางไรแบบนี้ครับสุดยอด มาปักมาได้เต็นท์ได้ก็มีนะครับไปทางนั้นไม่ได้มันปลามันดีเปื่อยจะได้กวันนี้กลางกวันนี้ตาย